นี่เป็น ภายในวัดเชตวันนี่กุฏิพระสารีบุตร โมคคัลลานะ อากัสสปะลาหุน นี่ศิวลี พระศิวลี บรรยากาศร่มเย็นเป็นสุขตอนนี้อากาศก็15 องศา มีอรหันต์8ทิศมี พุทธเจ้าอยู่ตรงกลาง สารีบุตรโมคคัลลานะอวัมปติ การที่เราสวด สัมพุทโธทิปมังเสโท เป็นอากาศที่ ร่มเย็นเป็นสุข อากาศเย็นสบายพอดีพอดี15 องศา กุฏิพระสารีบุตร เป็นบรรยากาศกำลังดี